หลังจากที่มีการสำรวจถ้ำแล้วนะครับ ก็มีคนค้นพบธนบัตรดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงทองมากมาย แต่ทว่านะครับรอบๆของสมบัตินั้น กลับมีโครงกระดูกของทหารโบราณเป็นจำนวนมาก สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The LOOP รายการที่จะพาทุกท่านเข้าไปฟังเรื่องราวน่ากลัว ลึกลับสยองขวัญจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้เป็น EP ที่ 13 แล้วที่เราได้มาคุยกันนะฮะ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังในวันนี้ มันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของโลกเราเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาเรื่องสงครามโลกครั้งนั้นมาเล่าให้กับทุกคนฟัง เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังในวันนี้ มันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ที่มันค่อนข้างจะเป็นที่น่าสนใจ และก็เป็นที่พูดถึงมาในระยะหนึ่งเลย นั่นก็คือถ้ำแห่งหนึ่งในเมืองกาญจนบุรี ที่มีชื่อว่าถ้ำลิเจีย ถ้ำลิเจียนี้มันจะมีความน่ากลัวและลึกลับสยองขวัญยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าให้กับทุกท่านฟังในรายการรอรับฟังพร้อมกันเลยฮะ ถ้าหากว่าเราย้อนเวลากลับไปประมาณปีพ.ศ. 2538 นะฮะ ในช่วงนั้นในหนังสือพิมพ์ทุกฉบับในประเทศไทย ทุกคนก็จะพร้อมใจกันเสนอเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี นั่นก็คือถ้ำขุมทองนะฮะ หรือว่าถ้ำลิเจียนั่นเอง เรื่องราวของถ้ำลิเจียนะฮะ มันก็มีตำนานที่หลายๆคนพูดกันมา แล้วก็เป็นที่กล่าวขานกันมาตั้งแต่นานแล้วแหละนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ มันจะมีตำนานที่บอกว่าทางทหารญี่ปุ่นนะครับ ได้ตอนนั้นก็มีสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ทางญี่ปุ่นก็ได้โดนปรมาณูลง2ลูกนะฮะ ที่เมืองฮิโรชิมาและก็นางาซากิ ซึ่งเหตุการณ์ตอนนั้นนะครับ มันเลยทำให้ทางประเทศญี่ปุ่นได้เป็นผู้พ่ายแพ้สงครามนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องถอนตัวออกจากประเทศต่างๆ และในเวลาในตอนนั้นนะฮะ ญี่ปุ่นก็ได้ถอนตัวโดยกระทันหันนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาทองหรือว่าจะเอาทรัพย์สินในตอนนั้นไปเก็บไว้ไหนนะครับ ก็เลยมีข่าวลือมาว่าทางญี่ปุ่นตอนนั้นได้เอาทรัพย์สินหรือว่าเงินทองนะครับ ในระหว่างสงครามได้เอาเข้าใส่ในตู้รถไฟนะครับ แล้วก็ได้เอาไปซ่อนในสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี แต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่แห่งไหน หลายๆคนก็ได้ออกความเห็นนะฮะว่าสถานที่ที่ทางทหารญี่ปุ่นมีสิทธิ์ที่จะเอาตู้รถไฟนะครับที่เต็มไปด้วยทองตู้นั้นไปซ่อน มันต้องเป็นสถานที่ที่เป็นโถงแล้วก็มีขนาดกว้างพอสมควรนะครับทุกคนก็เลยลงความเห็นว่าสถานที่นั้นนะฮะมันจะต้องเป็นถ้ำแห่งใดแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีแน่นอน เพราะว่าพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีส่วนใหญ่นะฮะมันจะเป็นภูเขาหินปูนนะครับแล้วก็มีถ้ำจำนวนค่อนข้างจะเยอะเลย ทุกคนก็เลยได้ทำการกระจายกำลังเพื่อค้นหาถ้ำต่างๆนะฮะแต่ก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าทองที่อยู่ในขบวนรถไฟหรือว่าอยู่ในตู้รถไฟเหล่านั้น มันถูกซ่อนไว้ที่ถ้ำแห่งไหนกันแน่ จนเวลาผ่านไปนะฮะมันมีข่าวข่าวหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือข่าวว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งได้ขุดค้นพบทองคำน้ำหนักมากกว่า 20 กิโลกรัม แต่ก็ว่าไม่ทราบว่ามันจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จนะฮะ หลังจากที่มีข่าวนี้เกิดขึ้นมานะครับ ทางราชการแล้วก็หลาย ๆ ส่วน ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน ได้ทำการกระจายกำลังเพื่อที่จะค้นหาในสถานที่ในบริเวณนั้นนะครับ จนในวันที่ 19 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2538 นะครับ ในวันนั้นมีการขุดพบรางรถไฟรางหนึ่ง อยู่ลึกลงไปใต้พื้นดินมากกว่า 6 เมตรนะครับ แล้วก็มีความยาวของรางรถไฟรางนั้น ยาวถึง 15 เมตรด้วยกันนะครับ ซึ่งเส้นทางของรางรถไฟรางนั้น มันชี้ไปยังถ้ำจันเดนะครับของภูเขาจันเด ทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่า เฮ้ยถ้ำจันเดนี่แหละ ต้องเป็นถ้ำที่ทางทหารญี่ปุ่นได้นำขบวนรถไฟขบวนนั้น เข้าไปซ่อนทองเป็นที่แน่นอนนะครับ ถ้าเราลองค้นหาข้อมูลในอดีตนะครับ เราจะพบว่าข่าวที่มีการค้นพบรางรถไฟยาว 15 เมตร ที่ชี้ไปยังถ้ำจันเดของภูเขาจันเดในครั้งนั้น ได้กลายเป็น Talk of the Town นะฮะ แล้วก็กลายเป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างของประเทศไทยในตอนนั้นเลย แล้วมันก็ทำให้หลาย ๆ ฝ่ายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือว่าภาคเอกชน ได้ทำการตื่นตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็อยากที่จะเข้าไปขุดค้นหาทองในถ้ำจันเดในครั้งนั้น ในตอนนั้นนะครับทางภาครัฐก็มีคุณชวรินทร์ รัฐศักดิ์สิริ ได้กลายเป็นหัวหอกนะครับในการนำทุกคนเข้าไปขุดค้นในถ้ำเพื่อที่จะค้นหาทรัพย์สมบัติในส่วนนั้นนะครับ ในตอนนั้นคุณชวรินทร์ รัฐศักดิ์สิริดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ หลังจากที่ขุดค้นไปได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ มันก็มีข้อมูลออกมาบ้างเป็นครั้งคราวนะว่ามีการพบทองบ้าง มีการพบเงินบ้าง มีการพบอะไรหลาย ๆ อย่างบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรออกมานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณชวรินทร์ รัฐศักดิ์สิริก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่ประการใดนะครับ หลังจากที่ขุดที่ถ้ำจันเดไประยะหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้มีการค้นพบอะไรเพิ่มเติม จนมีการลงความเห็นแล้วก็มีข้อเสนอความคิดเห็นจากหลาย ๆ ฝ่ายนะฮะว่า หรือว่า ถ้ำที่ทุกคนกำลังมองหามันไม่ใช่ถ้ำจันเดนะครับ หลังจากที่ทุกคนมองไปยังแผนที่นะครับทุกคนก็ได้มองเลยขึ้นจากถ้ำจันเดอีกไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับมันมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งที่อยู่ข้างทางรถไฟสายมรณะ ถ้ำแห่งนั้นมีชื่อว่าถ้ำลิเจียนะฮะทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่ามีสิทธิ์นะครับที่ถ้ำลิเจียแห่งนี้จะเป็นถ้ำที่ใช้เก็บทองมากกว่าถ้ำจันเดทุกคนก็เลยย้ายนะฮะย้ายวิธีการขุดย้ายทุกคนนะฮะย้ายเครื่องจักรทั้งหมดจากถ้ำจันเดไปยังถ้ำลิเจีย ในตอนนั้นนะครับทีมขุดค้นของคุณชวลินมีความมั่นใจค่อนข้างมากนะครับเกือบจะ 100% เลยว่าทองคำทั้งหมดที่ทุกคนกำลังตามหามันไม่ได้อยู่ในถ้ำจันเดแต่มันอยู่ในถ้ำลิเจียต่างหากนะครับทุกคนคงจะจำได้ว่าในสมัยปี 2538 ในตอนนั้นบ้านของเรานะครับหรือว่าประเทศไทยของเราได้ติดหนี้ IMF มากกว่า 500,000 ล้านบาทนะครับทุกคนก็เลยมีความหวังนะฮะว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเราขุดค้นสมบัติในครั้งนี้แล้วได้มันขึ้นมาจริงๆมันจะทำให้ประเทศของเรานะครับได้ทำการปลดหนี้ IMF ได้นะฮะตอนนั้นนี่ทุกอย่างนี่จริงจังมากๆนะครับจนถึงขั้นออกหนังสือนะครับไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีว่าขออนุมัติรถแบ็คโฮนะฮะขออนุมัติหลายๆอย่างเพื่อที่จะทำการขุดค้นถ้ำลิเจียแห่งนี้นะครับในตอนนั้นนะฮะทางสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติมาว่าโอเคขุดค้นได้เลยแต่ในระหว่างการขุดค้นนะฮะก็มีหลายๆฝ่ายที่ออกมาคัดค้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานนะฮะเพราะว่าในการขุดค้นมันเป็นการทำลายพื้นที่นะครับที่อยู่ในบริเวณของอุทยาน ทางอุทยานก็ได้มีข้อตกลงว่าโอเคเราจะให้กำหนดระยะเวลาในการขุดค้นของคุณอยู่ที่30วันถ้าหากว่าไม่มีการ ความคืบหน้าหรือว่าไม่มีการขุดค้นพบอะไรเนี่ยเราก็จะทำการจบการค้นหาในครั้งนี้ลงทันทีซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามเวลาของมันนะฮะ แต่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ได้มีการค้นพบสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยนะฮะในตอนนั้นนั่นก็คือไม่ได้มีการค้นพบทองคำไม่ได้มีการค้นพบแร่หรือว่าแก้วแหวนเงินทองอะไรทั้งนั้นแต่สิ่งที่ทุกคนได้ค้นพบในตอนนั้นนะครับมันคือธนบัตรของสหรัฐอเมริกาที่มีมูลค่ามากกว่า 50,000 ล้านบาทนะครับเลยทำให้คนไทยในตอนนั้นมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเราขุดลึกไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอสมบัติเรื่อยๆแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปลดหนี้ IMF จนได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากที่นำเอาธนบัตรในส่วนนั้นไปตรวจสอบนะครับปรากฏว่าธนบัตรที่ทุกคนได้ขุดค้นพบนะครับ มันเป็นธนบัตรปลอมนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสแกมเมอร์ชาวสิงคโปร์แต่ว่าปัญหาเพียงแค่นี้นะฮะมันไม่ได้ทำให้คนที่ต้องการที่จะขุดค้นเพื่อที่จะค้นหาขุมทรัพย์ในตอนนั้นหยุดแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับทางกรมธรณีวิทยาและก็นักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านนะครับก็ได้ออกมาคัดค้านและก็ออกมาเตือนนะฮะว่าเนื่องจากมีการขุดค้นนะครับในส่วนของบริเวณถ้ำแล้วก็หน้าดินในหลายๆส่วนมันทำให้ถ้ำเกิดความไม่เสถียรนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันจะสามารถที่จะถล่มลงมาได้ตลอดเวลา เลยทำให้มีการสั่งนะครับว่าไม่ให้มีการขุดค้นในถ้ำบริเวณนั้นอีกต่อไปนะครับก็เลยกลายเป็นอวสานของตำนานถ้ำขุมทรัพย์นะฮะถ้ำลิเจียตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่เราก็ยังไม่ทราบนะครับว่ามันยังมีคนแอบเข้าไปค้นหาหรือว่าแอบไปสำรวจอะไรหลายๆอย่างหรือเปล่านะฮะอันนี้เราพูดถึงทางที่ทุกอย่างมันกลายเป็นข่าวนะฮะแต่ว่าเราลองมาคุยกันถึงเรื่องที่ว่ามีชาวบ้านเข้าไปขุดค้นแล้วก็เจอสิ่งของบางอย่างนะครับจนได้เก็บออกมาแต่ว่าหลังจากที่ชาวบ้านได้เก็บออกมานะครับมันกลับมีเรื่องราวแปลกๆมากมายได้เกิดขึ้นกับชาวบ้านเหล่านั้นนะครับอย่างเช่นนะครับเรื่องเล่าที่ว่ามีชาวบ้านหลายๆท่านได้ออกไปค้นหาของป่าในบริเวณถ้ำลิเจีย พอเวลาผ่านไปหน้าถ้ำลิเจียในช่วงเวลาเย็นๆนะครับหลายๆคนก็ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าในบางครั้งนะครับเขาก็ได้ยินเหมือนเสียงคนคุยกันอยู่ในถ้ำเสียงพูดคุยกันจอกแจกจอแจแต่ไม่ใช่ภาษาไทยนะฮะแต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับเสียงมันก็เริ่มเงียบไปและก็กลายเป็นเสียงเหมือนคนโหยหวนเจ็บปวดทรมานตามออกมาทุกคนก็ไม่ได้กล้าเข้าไปนะก็ได้กลับออกมาอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าน่ากลัวสยองขวัญที่หลายๆคนได้เล่าได้ยินได้ฟังมานะครับรวมไปถึงเรื่องเล่าที่ว่ามีชาวบ้านใจกล้านะฮะที่ได้เข้าไปสำรวจในลึกเข้าไปในถ้ำลิเจียนะครับได้พบกับสิ่งของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นปืนเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เป็นเหล็กเป็นหม้อสนามต่างๆมากมายแล้วก็มีคนมาเล่าว่านะครับในตอนนั้น หลังจากที่เขาได้ขึ้นมานะครับจากถ้ำลิเจียก็แล้วก็ได้เก็บของบางอย่างขึ้นมาด้วย ก็มีทหารชาวญี่ปุ่นนะครับได้มาเข้าฝันแล้วก็ได้มาบอกนะครับว่าในนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีผู้คนเสียชีวิตมากมายอยู่ในนี้อย่าได้เข้ามายุ่งอีกต่อไปไม่งั้นจะมีอันเป็นไป เรื่องราวทั้งหมดนะฮะมันก็เป็นเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมานะครับทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเป็นอย่างสูงเลยนะฮะในส่วนที่ว่าถ้ำลิเจียมันเป็นที่เก็บทองจริงๆเป็นแหล่งขุมทรัพย์จริงๆหรือเปล่า ในส่วนตัวของผมผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอะไรในความคิดของผมเฉยๆนะฮะผมคิดว่าตอนนั้นทหารญี่ปุ่นก็ได้แพ้สงครามจริงๆนะครับแต่ว่าในการถอนกำลังทหารออกจากประเทศต่างๆมันก็ยังพอมีเวลานะครับในการเคลื่อนย้ายทรัพย์สมบัติต่างๆมากมาย รวมไปถึงตอนนั้นนะครับทางญี่ปุ่นแพ้สงครามนะครับจึงทำให้ทางญี่ปุ่นก็ต้องจ่ายค่าสินสงครามเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะครับผมคิดว่าทางญี่ปุ่นคงไม่ยอมเสียสละทรัพย์สินแล้วก็ทองคำมูลค่าขนาดนี้ไปนะครับโดยที่คิดว่าเฮ้ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะกลับเข้ามาเอาแล้วก็เอากลับประเทศของฉันอีกทีหนึ่งซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับที่ญี่ปุ่นจะสามารถอ้างตนเหนือสิทธิ์ของทองคำจำนวนขนาดนี้ที่อยู่ในประเทศของคนอื่นได้นะครับถ้าเป็นผมจริงๆผมก็คงจะเอากลับไปตั้งแต่ตอนนั้นเหมือนกันนะฮะผมคงไม่เอาทิ้งไว้ที่ไหนแล้วเพื่อที่ว่าเฮ้ยอนาคตข้างหน้าฉันจะกลับมาเอาโดยที่พื้นที่แห่งนั้นมันไม่ได้เป็นแผ่นดินของตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่ายังไงอ่ะเหมือนเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเฉยๆนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะฮะสามารถพิมพ์คอมเมนต์สามารถพิมพ์คุยกันได้เลยนะฮะว่าเฮ้ยถ้ำลิเจียมันจะมีที่เก็บสมบัติจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีทองซ่อนอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีจริงๆหรือเปล่านะฮะทุกคนสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ใครที่ชอบสไตล์การเล่าแล้วก็เรื่องราวที่ผมเล่านะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทางเราด้วยนะครับ The Loop EP หน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรหรือว่าใครที่อยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรนำมาคุยกันนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่อาจจะใช้เวลาในการสร้างช่องนิดนึงแต่อีกไม่นานในอนาคตข้างหน้านี้ผมรับรองว่ามันจะกลายเป็นช่องที่มีคนเข้ามาพูดคุยและก็เข้ามาฟังกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับโอเคนะฮะยังไง The Loop EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกที EP หน้าพบกับผมอีกครั้งนะครับผมเมื่อไหร่ยังไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีฮะ